230 คนในซูมเดี๋ยวจะต้องมาร่วมเล่นเกมกับเรานะครับเราจะสุ่มผู้โชคดี
ใช่ ครับต้อง
2 ท่านเท่านั้นนะครับ
เราจะให้จับกันนะครับเพราะว่าถ้าให้มาชี้อย่างนี้มันง่ายไป
เดี๋ยวง่ายไป
มันต้อง lucky draw โอเค
นี่ให้จับในนี้เลยนะครับ
จับในนี้เลยครับ มาพี่ไบร์ทเปิดเลยครับ
หนึ่งคนจะเป็นทีมไบรท์นะครับอีกหนึ่งคนจะได้เป็นทีมวินครับ
ครับ ถูกต้องครับผม
ทีมใครก่อนพี่โบ
ทีมของพี่ไบร์ทก่อนเลยดีกว่านะครับ
ครับคุณชิดนุชาสายรัตน์ครับ
ชินุชาสายรักนะครับ
ทางไหนเอ่ย
อยู่ไหนเอ่ย
ชินุชา_june@hotmail.com นะจ๊ะ
เราจะหาเจอไหมพี่โบ
เดี๋ยวทีมงานเรา search ให้เดี๋ยวทีมงานเรา
โอเคโอเค
search ให้ มาทางฝั่งพี่วินบ้าง
ครับ
ของผมเป็นคุณลลินพัฒน์บุญสำราญครับ
คุณลลินพัฒน์บุญสำราญครับจะได้เป็นทีมวินนะครับ
ครับผม
โอเค
furious.fern@gmail.com
โอเค
โอเคเดี๋ยวสองคนนี้จะเป็นผู้โชคดีที่จะต้องร่วมประกบทีมกันทั้งวินแล้วก็ไบรท์
ผู้โชคดีจะเป็นส่วนหนึ่งที่กำหนดชะตาของทั้งคู่
ใช่แล้วครับผม
ว่าจะชนะเกมหรือเปล่านะครับ
คือถ้าจะเป็นคนสั่งการได้เลยแล้วเขาจะเป็นเหมือนตัวละครในเกม
โอเค
เราก็เป็นอวตารขึ้นมานะครับซึ่งเกมนี้เราต้องมีอุปกรณ์หอคมหอกคมดาบนะครับผม
มาแล้ว
มา
มาครับ
โอ
เกมนี้มีชื่อว่าเกมดึงดาบ
้
ROV
ดึงดาบอย่าดึงดาวนะครับตรงนี้
ดึงดาบดึงดาบ
เรามีดาบหมายเลข1ถึงหมายเลข7 นะครับกติกาก็ง่ายๆเดี๋ยวเราจะให้ผู้ร่วมทีมกับคุณสองคนเนี่ยเป็นคนเลือกหมายเลขให้
ครับ ใช่
แล้วคุณจะต้องมาหยิบดาบตามที่เขาเลือก
ครับ
คือเขาเลือกเขาไม่ได้เจ็บได้ปวดแต่ว่าไบรท์วินต้องเสี่ยงชีวิต
แล้ว ถู
เพื่อดึงเลขตามแฟนคลับ
กต้องใครที่
ใครที่เจอดาบที่เป็นดาบโออิชิก่อน
ใช่
ชนะ
ใช่ครับ
มันจะมีดาบเดียวโออิชิ
ถูกก็ดึงไปเรื่อยๆดึงไปเรื่อย
ดาบอื่นจะเป็นดาบลงโทษ
ทำไมมันลงโทษเยอะจังเลยครับ
มันต้องอย่างนี้มันถึงจะมัน
คืออะไรอ่ะ
ถึงจะมันซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรบ้าง
เราไม่รู้
เราไม่รู้นะเราไม่รู้นะเดี๋ยวระหว่างนี้เรารอก่อนนะฮะสำหรับ2ผู้โชคดีของเรานะครับ
ครับ
อ่ะเพราะฉะนั้นเกมนี้จริงๆแล้วบทลงโทษมันก็ มันน่ารักอะมันไม่ได้โหดร้ายอะไรหรอก
ไม่โหดใช่ไหมครับ
ก็ไม่แน่เหมือนกันบางอันมันก็ต้องมีล้วงมีอะไรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
ต้องลุ้นบนหน้าจอนะว่า
ลองลุ้นบนหน้าจอ
ดึงดาบออกมาแล้วจะเป็นอะไรนะครับ
ครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ทั้งแฟนๆที่ดูอยู่ทั้งบ้านแล้วก็230คนที่ดูผ่านซูมของเรานะฮะตอนนี้เดี๋ยวรอเป็นกำลังใจให้กับไบรท์วินโอเค
โอเค ครับ
โหแต่ละคนอยู่ผมว่าอยู่กันทั่วประเทศนะตอนเนี้ย
นี่มีหลายเชื้อชาติมีชาวญี่ปุ่นด้วยฮะ
ครับ
Japanese in Thailand เขาบอกเป็นคนญี่ปุ่นที่อยู่ที่นี่
แฟนคลับคุณมีไกลที่สุดจากที่ไหนอะไบรท์วินที่ทราบมา
มีประเทศแบบว่า
เม็กซิโกอะไรอย่างงี้ไหมแบบว่า
มาถึงเม็กซิโกเลยเหรอ
เม็กซิโก
ใช่เม็กซิโกครับ
ใช่ครับใช่เม็กซิโก
โอ้โหเขาไปอยู่กันหลายที่มาก
Amigo
Amigo
ใช่
โดรี่
เม็กซิโกก็มีนะครับ
โอเคมีทุกที่นะครับถือว่าแฟนคลับเยอะมากๆแล้วก็วันนี้เรามารวมกันกับความพิเศษของโออิชิจริงๆนะครับ
โอเค ตอนนี้ผู้โชคดี2ท่านเดี๋ยวขอทีมงานของเราตอนนี้กำลังตรวจเรื่องของโควิดอยู่นะครับเดี๋ยวให้พวกเขากักตัวสัก14วันแล้วเดี๋ยวจะ
ได้ เดี๋ยว
นานไปหน่อย
ผ่านสายแลนมาต้องตรวจด้วยฮะ
เข้าหมุน New Normal ไง
อ่ะไม่เป็นไรอดใจรอสักครู่เดียวใจรอสักครู่เดียว
อดใจรอสักครู่อันนี้มีมาจากมาเลเซียด้วยครับเดี๋ยวให้ไบรท์วินได้เห็นหน้าค่าตาแฟนๆนะครับเอามาแล้ว
เยอะมาก นี่ไงเอามาแล้ว คนแรกอันนี้คือทีมพี่ไบรท์นะ
สวัสดีครับ
ทีมไบรท์
ทีมผมใช่ไหมครับ
อันนี้คือทีมพี่ไบรท์
โอเค
โอเค
พูดคุยหน่อยดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีค่ะได้ยินไหมคะ
ได้ยินจ้า แนะนำตัวหน่อยหนูชื่ออะไรครับ
ชื่อจูนค่ะ
น้องจูนน้องจูนตอนนี้ดูอยู่ที่ไหนยังไงครับ
อยู่ ที่หอพักค่ะ
จังหวัดอะไรนี่อยู่จังหวัดอะไรครับ
กรุงเทพค่ะ
อ๋ออยู่กรุงเทพนี่เอง นะครับผมวันนี้เราต้องมาร่วมทีมกับพี่ไบรท์นะห้ามพาพี่ไบรท์เขาแพ้นะแพ้โดนลงโทษนะ
เลือกให้ถูกนะ ไบร์ทอยากจะบอกอะไรกับทีมเราบ้างไหมฮะ
ชะตาผมอยู่ในมือคุณนะครับ
ใช่เวลาโดนลงโทษจูนไม่ได้โดนนะไบร์ทโดนนะ
ชูบอกกดดันมากเลยครับ
โอเคอ่ะแล้วจูนถามจูนนิดนึงจูน เล่น ROV หรือเปล่าครับ เล่นนะ
ตอนนี้ยังไม่ได้เล่นค่ะ
เหมือนพี่แต่หลังจากนี้เราจะต้องไปเล่นแน่นอนใช่ไหม
ต้องเล่นแน่นอนถ้าได้ skin ไปยิ่งต้องเล่นเลย
ได้ skin ฟรี
รีบไปแลก skin นะรีบไปแลก skin จอฝั่งนู้นเหมือนกำลังจะมาอ้าวหาย
โอเค เมื่อกี้ผมยังเห็นอยู่เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
เดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
รอก่อน
จูนรอแป๊บนึงนะครับ
ผ่านมาตรการคัดกรองก่อน
จูนง่ายๆกติกาเดี๋ยวพี่อธิบายจูนอีกทีหนึ่งจูนแค่เลือกดาบให้พี่ไบรท์มีหมายเลข1ถึง7เลือกไงก็ได้ให้ได้เป็นโลโก้ของโออิชิ
ครับ
ชนะไปเลยแต่ถ้าเลือกผิดโดนลงโทษนะคือ6อันโดนลงโทษ1อันเท่านั้นที่จะชนะ
ใช่ แล้วก็พี่ไบร์ทก็จะจำจูนไปจนวันตาย
ใช่ใช่
ครับ
จูนเป็นคนมีโชคในการเสี่ยงโชคอะไรพวกนี้ไหมครับ
ปกติเป็นคนดวงดีไหม
กลางๆค่ะ
อ่า
เราเคยได้รับการถูกรางวัลหรือว่าเคยซื้อลอตเตอรี่อะไรถูกบ้างไหม
เรียบร้อย
ปกติไม่ค่อยได้ซื้อแบบ
อ่าไม่ใช่สายเสี่ยงดวง
อ๋อ
คือเป็นคนไม่มีดวงอะค่ะ
โอเคโอเคโอเค
พูดง่ายๆค่ะพี่
วันนี้อาจจะเป็นดวงดีของจูนก็ได้นะโอเคโอเคเดี๋ยวจูนอดใจรอก่อนแล้วลองคิดในใจว่าจะเลือกหมายเลขอะไรให้กับพี่ไบรท์เขา
ครับ โอเค
นะครับ
ส่วนทีมวินตอนนี้เดี๋ยวสักครู่
ครับ
รู้สึกว่าผลตรวจออกมา
เหรอบวกเหรอ
ไม่ล้อเล่น มีปัญหาเทคนิค
ใจหายเลยนุ่นปิดมาแล้ว 37.8 เไม่ได้เข้ามา
ตรวจยังไงออนไลน์บ้างเหรอ
แล้วก็ไม่รู้ไง
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอทีมวินก่อนนะครับ
ครับผมจูนรูปข้างหลังจูนนี่มันอะไรยังไงอะอธิบายหน่อยดิ
นี่
โอ้ย
แล้วเราก็นั่งบังหมดเลยเนาะ
นี่เราไปถ่ายเองหรือว่ามาจากไหนยังไงเนี่ยจูน
เป็น save มาจากในทวิตเตอร์อะค่ะ
เหรอครับแล้วเคยได้มาเจอพี่ไบรท์วินแบบตัวจริงไหม
ใช้ลง
เคยเจอค่ะ
เหรอครับ
เคยเจอ จริงๆจริงๆเป็นพี่ของทั้งไบร์ททั้งวินเลยค่ะอายุเยอะกว่า
โอ้ยยังเด็กหน้าตายังเด็กอยู่เลย
หน้าเด็กครับหน้าเด็ก
ค่ะก็คือเคยเจอทั้งน้องไบร์ทน้องวินที่งานโออิชิอะค่ะ
อ่า
ที่สามย่าน
ที่ ใช่ใช่
เออแฟนตัวจริง
เคยเจอกันมาแล้วแล้วนอกจากไบรท์วินเนี่ยเคยติดตามงานพี่โบพี่เผือกนะครับ
ไม่น่าถามโบเอ้ย
เคยดูเรื่องที่พี่แสดงกันนะคะที่
เขาไม่ได้พูดชื่อเรื่องเลยนะเผือก
ใช่ใช่ใช่ โบไม่น่าถามไม่น่าถามให้เราเจ็บเราปวดอ่ะ
ครับ ไม่ผมก็ไม่เจ็บแล้วพี่ขอโทษจูนด้วยละกันเอาเป็นว่าเคยเห็นบ้างนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวจูนรอช่วยทีมฝั่งพี่ไบรท์เขาแล้วกันนะ
โอเค
โอเค
เตรียมตัวให้ดีนะครับตอนนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็เดี๋ยวให้จูนไปแบบไปอธิษฐานไว้
พร้อม ใช่
นะครับมาคุยกับ Brightwin ดีกว่าอย่าง
ครับ
ครับ
ไบรท์นี่ปกติเป็นเกมเมอร์ด้วยเพราะเราเคยเล่นเกมด้วยกัน
ครับเล่นครับ
อ๋อคุณอยู่ในกลุ่มเดียวกันไหมเหรอ
ใช่
ฟีฟ่า
แล้วคุณพาน้องเข้าไปเสียหรือเปล่าเดี๋ยวกลุ่มนี้น่ากลัวด้วยนะ
ผมก็เกรงใจน้องเขาเหมือนกันเป็นไงชีวิตเกมเมอร์ของไบร์ทเป็นไงบ้างช่วงนี้
ครับ ช่วงนี้ก็ลดลงครับช่วงนี้งานเยอะขึ้นครับก็ต้องตัดเกมออกไปบ้างครับแต่ถ้ามีโอกาสก็จะรีบกลับไปหาอย่างรวดเร็วเลยครับ
ไม่ต้องห่วง
เพราะทางฝั่งนั้นก็รอไบร์ทอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ไม่ต้องห่วงเลย
แล้ววินล่ะปกติได้แบบได้ลงไปตีป้อมหรือเล่นเกมอะไรกับเขาบ้างไหมฮะ
ตีครับตีครับ คือต้องบอกก่อนว่า ROV เนี่ยเป็นเกมเชื่อมสัมพันธ์ผมกับพี่ๆใน GMM เลย
จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ คือตอนแรกเนี่ยพี่ๆใน GMM เนี่ยเล่น ROV กันหมดเลยครับ
ทั้งทีมงานแล้วก็เพื่อน
แล้วเราก็เป็นเด็กใหม่เราก็ไม่รู้ เอ้ย เราจะคุยกับเขายังไง
ๆ
ผมสมัครเลย ROV พี่มาตีป้อมกับผม
อ๋อคือแค่มี ROV แล้วก็
ผมก็เอาเลย
ครับ
สามารถเข้าสังคมอะไรได้ง่ายๆแล้วเหรอ
ใช่ครับผมก็เลยเข้าผม
ปัจจุบันพี่ๆเริ่มครบหมดแล้วเพราะว่าถ่วง
เดี๋ยวเอาก็จะมีมันต้องมีอย่างนี้
เกินไป
เอาแต่คนอย่างนี้ดีนะมันทำให้เรารู้สึกว่าในทีมมันก็มีความค้างกันไปไง
ใช่
มือเก่ามือใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องค่อยๆเริ่ม
ใช้เกมเชื่อมสัมพันธ์
ใช่
ใช่
แต่จริงนะเคยไปงานกับแก๊งเนี้ยเล่นกันทุกคนจริง
คือเวลาว่างนี่มาต้องหยิบมือถือขึ้นมาตีกันใช่ไหม
ๆต้องหยิบเลยต้องหยิบเลยเอ้า
เฮ้ยไม่น่าเชื่อมาแล้วเอาขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับทีมวิน สวัสดีลูก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทักทายพี่วินหน่อยลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
น้อง
ชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไร
ชื่อเฟิร์นค่ะ
เฟิร์
น้องเฟิร์น
ใช่ค่ะ
นวันนี้ต้องมาเป็นทีมพี่วินนะต้องเลือกหมายเลขให้พี่วินนะ อ้าว
ทำไมอ่ะ
ทำไมดูสะใจ
ทำไมหัวเราะแปลก
ทำอย่างนั้นแปลว่าอะไรครับ
นี่ให้พี่วินเขามั่นใจในตัวเราหน่อยสิหัวเราะอะไรเนี่ยพี่วินครับอยากจะบอกอะไรเฟิร์นบ้างครับ
จะพยายาม
สู้ๆครับ เลือกเบอร์ดีๆนะครับ
ชีวิตพี่วินก็อยู่ที่หนูนะ
จะพยายามค่ะ
ครับเฟิร์นจ๋ารูปที่เฟิร์นเลือกมาเนี่ยไบรท์วินนี่ไม่เห็นเลยนะพี่เห็นแต่ใครไม่รู้ที่ป้อมปากอยู่ข้างหลังหนูอ่ะ นี่หนูถ่ายเองแน่ๆเลยใช่ไหมรูปเนี้ย
คุณโฟกัสหลังเขาสิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอแบบรูปมา
โอเคเรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่าพี่โบ
ได้เลยครับ
ทั้งสองทีมน่าจะพร้อมแล้ว
เพราะฉะนั้นทั้งสองคนนี้ทั้งจูนแล้วก็เฟิร์นต้องช่วยดีๆเลือกเลขดีๆนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวให้ไบรท์กับวินเป่ายิงฉุบก่อนว่าใครจะได้เริ่มเลือกดาบเป็นคนแรก
โอเค มา เป่ายิ
ยิงฉุบ
งชุบ
โอเคโอเค
ไบร์ทได้เลือกก่อนครับ
ไบรท์ครับ
เป็นทีมไบร์ทนะครับจูนครับ
ทางจูนเลย ทีมพี่ไบรท์ จูนได้เวลาแล้ว1 ถึง 7จะให้ไบรท์ดึงดาบหมายเลขอะไรดีจ๊ะ
เอาเบอร์ 4แล้วกันค่ะ
เบอร์ 4 นะครับ
เบอร์ 4นะครับดาบเบอร์ 4
เบอร์ 4 เบอร์ 4ไม่เล่นปัดคอตัวเองแล้วล้มนะ
<laughs> เนี่ยเราไปดักคอเขา
อ้าวโทษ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 
โอ้เมื่อกี้เขากำลังจะเล่นอยู่แล้ว
โทษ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 
เอาลองดู
ดึงได้เลยไหมครับ
ดึงได้เลยครับ
หนึ่งสองมา
ไป
เป็นดาบอะไรเอ่ย
เอาเรามาดูกันว่าเป็นอะไรครับ
ดาบลงโทษนะครับดื่มโออิชิแล้วทำหน้าเซ็กซี่ให้อีกฝ่ายดูจนกว่าจะยอมให้ผ่านครับ ขอบคุณจูนด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ
จูนขา มือหนูดีมากนะคะ
มือหนูดีมาก
มือหนูดีจริง
เราไม่ได้ชนะนะครับวันนี้
จูนดูน่าสำนึกผิดมากตอนนี้อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่
ทำไมดู โอเค
ถือให้ก่อน
โอเค
ดู
โอเค
ดีอกดีใจ
อันนี้เราไม่ต้องเปลี่ยนจริงแค่ถือเฉยๆทำท่าเฉยๆทำท่าแล้วก็หันไปทางหาวินนิดนึง
ทำท่าดื่มก็ได้ ทำท่าดื่มก็ได้ นี่ กรรมการอยู่ตรงนี้
มาด้านหน้าเลยมาด้าน
วินจะต้องเป็นกรรมการ
ผมเป็นกรรมการใช่ไหม
หน้าเลยมาด้านหน้าเลย
วินต้องเป็นกรรมการ
โอเค ใครคือกรรมการนะครับผมอยู่นี่
นี่
ครับ ทำหน้าเซ็กซี่ดื่มแล้วทำหน้าเซ็กซี่ให้ฝ่ายดู
เซ็กซี่ด้วยนะ
ผมอยากเห็นหน้าเซ็กซี่ของคุณเหมือนกันครับผมถ้าไม่ถนัดเปิดฝาเลยก็ได้นะฮะ โอ้โห
เอ้ย กัดปากกัดปาก
โอ้ ผ่านไหมครับ
ซึ่งคนที่ตัดสินได้ก็คือน้องเฟิร์น
ขอมากกว่านี้ได้ไหมครับไม่ได้ครับขออีกทีหนึ่งขอแบบ
ขออีกทีอ่ะขอแบบ
คุณต้องตามใจเขา
กรรมการบอกขออีกที เอ้
โอเคไหมเบน
ย
ได้ครับได้
โอเค
ถือว่าผ่านครับ
โอเคผ่านไปหนึ่งดาบนะครับ
ใช่ มาทางฝั่งวินบ้าง
มาดูฝั่งของวินบ้างครับน้องเฟิร์นครับเลือกหมายเลขอะไรครับ
3ค่ะ
3ครับ
นะครับเลือกดีๆนะเฟิร์นนะ
จะเป็นดาบโออิชิหรือเปล่ามา
หมายเลข 3เป็นอะไรครับผมมา
เรียบร้อยดาบลงโทษนะครับผู้ดึงดาบทำท่าอ้อนๆกับแฟนคลับจนกว่าแฟนคลับจะยอมให้ผ่านครับ
โอ้โห
โอ้
โอเค
ก็คือเป็นแฟนคลับคนนี้หรือว่าเอาทั้ง230คนครับ
นะ เอาคนครับเฟิร์นดีกว่าเพราะว่า
โห เราจะได้กลับบ้านไหมครับวันนี้
เอาคนเดียวแล้วกันเนาะ
ไม่งั้นปั้นหน้าถึงเที่ยงคืนอ่ะ
โอเคโอเค
คนทำใส่แฟนคลับเดินหน้ากล้องนี่เลยเฟิร์นเป็นคนตัดสินนะจ๊ะนะคะ
ครับ
ไม่ตายแล้ว
โอเค
อย่าไปผ่านง่าย
ออนครับ
ออนๆเลยครับ
ออนครับออนอีกครับออนไปเรื่อยๆครับ
ออนลองได้อีกลองได้อีก
เฟิร์นถ้าผ่านให้บอกว่าผ่านนะครับถ้าไม่พอใจให้นั่งยิ้มไปเรื่อยๆนะครับ
ๆ
พอใจไม่พอใจแล้วแต่เฟิร์นนะเกมนี้จะจบหรือเปล่าที่เฟิร์น
โอ้ทำขนาดนี้พอใจแล้วล่ะครับ
วินบอกผมพอใจทันทีครับผ่านไหมครับ
ผ่านก็ได้ค่ะผ่าน
เรา
โอเค
ยินดีครับผ่านไปแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นครั้งนี้กลับมาที่ไบรท์บ้าง
โดนกันไปคนละดาบแล้ว
ใช่ตอนนี้กลับมาที่มือแรกของเรา
ครับ
จุนเลือกเลยนะครับตอนนี้4ไปแล้ว3ไปแล้วใช่ไหม4กับ3ไปแล้วนะครับเลือกอะไรดีครับ1 ถึง 7
เบอร์ 2ค่ะ
เบอร์ 2เบอร์ 2โอเคด้านหน้าเลยพี่ไบร์ท
เบอร์ 2นะครับ
ด้านหน้าเลย
ดาบเบอร์2
ต้องได้โออิชิถึงจะชนะนะครับไม่งั้นโดนลงโทษพร้อมแล้วดึง
และเบอร์ 2คือ ดาบชนะเลิศครับดาบโออิชิ
ยูเมีย
โอ้
รอดแล้วเว้ย โอ้โหบทจะชนะก็ชนะกันง่ายๆเฮ้ยจูน
โอ้
ใช้ได้นะหนูใช้ได้นะ โอเคนะครับยินดีด้วยซึ่งสำหรับเกมนี้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นผู้แพ้ผู้ชนะเรามีของรางวัลให้ทั้งคู่นะครับทั้งเฟิร์นทั้งจูนเลย
โออิชิใจดีให้ทั้งคู่เลยนะครับ
ใช่ครับเรามี standee นะครับเดี๋ยวให้ไบรท์กับวินเนี่ยเซ็นลายเซ็นแล้วแจกให้เลย
โอ้ จริงเหรอโอ้ดีจังเลยครับ
เป็น standee ใหญ่เลยนะไม่ต้องมีนี้ด้วยอันนี้
ไหน
โอเค
โอ้โหนี่คือตื่นมาก็จะได้เห็น Brightwin
ใช่
พร้อมลายเซ็นในขนาดเท่าตัวจริง
ถูก
โอ้โห
น้องจูนน้องจูน
จูนเฟิร์นไปแล้วตอนนี้
ถ้ามีคนให้จูนตอนนี้เลย 50,000 บาทขอ standee จูนปล่อยไหมคะ
ไม่ค่ะ
อย่าให้พี่เห็นในตลาดนะ
เป็นไปทั้งไบร์ททั้งวินได้ไหมอ่ะ
เงินทองหาเมื่อไหร่ก็ได้
ทั้งคู่เลยอะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมถูกต้องน้องจูนครับน้องจูน
โอเค เรียบร้อยนะครับพี่วินเซ็นเสร็จแล้วนะครับโอ้อิจฉา
โอเค ใช่
เนอะ
แล้วผมบอกนะบางทีเนี่ยเขาไปเจอตามสถานที่ข้างนอกอ่ะ
นี่ได้ยิน Stranger กับเฟิร์น
เขาไปดึงกันนะเขาเก็บกลับบ้านกันนะเผื่อ
ใช่ต้องเอาโซ่ล่ามไว้นะ standee พวกเนี้ย
ใช่ ของนี่หายากนะครับ
ของมีราคา ก็ยินดีกับจูนกับเฟิร์นด้วยแล้วกันนะครับ
จูนขา มันเกิดเหตุการณ์นิดนึงนะคะ
ครับ
พี่ไบร์ททำเลอะค่ะ แต่มันก็จะเป็นการเลอะด้วยมือพี่ไบร์ทนะคะ
ใช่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 
หนึ่งเดียวเท่านั้นครับ
หนึ่งเดียวเท่านั้นอ่ะยินดีกับเฟิร์นแล้วก็จูนด้วยคร
ครับผมก็ส่งน้องเฟิร์นกับน้องจูนตรงนี้เลยแล้วกันนะครับขอเสียงปรบมือให้กับแฟนคลับทั้งคู่ด้วยนะครับ
ับยินดีด้วยครับ ใช่ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมาก
ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยครับ
โอเค
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราแจกกันไปเรื่อยๆเลยนะฮะเมื่อกี้เราเล่นเกมกันไปแล้วต่อไป
ครับ
เราจะมาหาผู้โชคดีนะครับที่ได้รับรางวัลเป็นรถจักรยานยนต์ยามาฮ่า Aerox นะครับ
ครับ
ผมให้ไบรท์กับวินเนี่ยแจกโชคเลยดีกว่า นะครับประกาศรายชื่อกันดีกว่า
ตัวแทนฝั่งนู้น
ได้ครับ คุ
ใครครับ
ณอนุสราสิใจ ตุล
สีใจตุลเนาะน่าจะ
สิใจตุลครับ
ครับ
ครับผมคุณอนุสรายินดีด้วยครับผ
ยินดีด้วย
ยินดีด้วยนะครับ
ม ได้รับไปเลยนะครับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่า Aerox นะครับผมหนึ่งคันไปก่อนเลยนะครับ
ครับผม แสดงความยินดีด้วย
มากๆครับ
นะครับ เดี๋ยวถาม Brightwin เล็กน้อยครับมาวันนี้รู้สึกยังไงบ้างอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆบ้างครับ
โอ้สนุกมากครับอย่างที่บอกสนุกตั้งแต่ใส่วิกนะครับวันนี้
สนุกทั้งวันนะวันนี้
ครับก็ดีใจครับดีใจนี่ก็บอกอย่างที่บอกเป็นแคมเปญที่ 2 ที่ได้ร่วมงานกับโออิชิแล้วนะครับก็ฝากร่วมสนุกกันเยอะๆครับเพราะว่าครั้งนี้โออิชิเขาให้ทั้งรุ่นและให้ทั้งแรงแค่มีฝาเดียวเองเท่านั้นนะครับยังไงก็
ใช่
ครับ
ฝากร่วมสนุกกันเยอะๆด้วยนะครับ
ครับผมพี่วินด้วยครับ
ครับผมก็ต้องขอขอบคุณโออิชิมากๆครับที่ให้จัดงานนี้ขึ้นมาให้เราได้เจอแฟนๆอีกครั้งหนึ่งครับผมยังไงก็ฝากแคมเปญอื่นๆด้วยนะครับและแคมเปญนี้ด้วยนะครับผม
ครับผม
โอเค ก็ต้องขอขอบคุณ Brightwin มากๆเลยนะครับที่มาร่วมสนุกกับงาน โออิชิ Summer Live Show คร
ขอบคุณ ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณคั
บ
มากครับ
รับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้
เดี๋ยวให้ทั้งคู่ไปเตรียมตัวอีกเล็กน้อยไหม
เราขอขั้นนิดนึงเพราะว่าเราอยากจะให้ได้ถ่ายรูปกับผู้บริหาร
อ๋อได้เลยได้เลยดีเลย
เดี๋ยวเราถ่ายรูปก่อนดีกว่าขออนุญาตเชิญผู้บริหาร
ครับ